สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้วันพระนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า ดอดดี้ ตั้งจิตอธิษฐานว่าหนูขอเปิดไพ่สามใบนะคะ สิ่งที่ ท่าน อ่า อยากจะบอกนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอก สามใบ สิ่งที่ได้นะคะ ได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ใบนี้ไพ่พระ ใบที่สองเป็น สี่ถ้วยนะคะ ใบที่สามเป็น The Hermit จะสังเกตเห็นได้ชัดว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามใบเลย อ่า แต่มีสี่ถ้วยอยู่ตรงกลาง แล้วดี้ไม่เข้าใจว่าสี่ถ้วยเนี่ยท่านหมายถึงอะไร แล้วดี้ก็เลยขยายมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้นะคะ ก็เลย พอที่จะเข้าใจได้ว่า เอ่อ เราอยู่ตรงกลางอะ มีแต่สิ่งที่แบบเป็นพลังงานที่ดีทั้งนั้นเลยอะ ที่ท่านแบบปกปักรักษาคุ้มครอง เวลาเราทำบุญทำกุศลคิดแต่เรื่องดีๆเนี่ย เอ่อ ขอให้เชื่อนะคะว่า ท่านรับรู้รับทราบ อ่า ท่านบอกว่าคุณอาจจะ อยู่ในพลังงานของคนที่ ไม่ ไม่ได้ต้องการ ที่จะพบปะผู้คนสักเท่าไหร่ คือพลังงานแห่งความเงียบมันค่อนข้างชัดมากๆนะคะ ในสองใบนี้ เห็นไหม คือคุณไม่ได้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เห็นไหมคะ คุณไม่ใช่คนโดดเดี่ยว มีถ้วย อยู่ทางข้างหน้า แล้วก็มีคนหยิบยื่นถ้วยใบใหม่มาให้อีก นั่นหมายความว่า คุณรู้สึก อยากอยู่คนเดียว อาจจะเป็นความรู้สึกเบื่อสังคมก็ได้ นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ คิดวิเคราะห์หรืออยู่เงียบๆนะคะ ไม่ใช่ไม่มีแต่ฉันไม่ต้องการ หรือถ้าคุณน่ะ มองหาความสัมพันธ์หรือมองหาคนที่ ที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ นั่นหมายความว่าเขาคนนี้ยังไม่ใช่ หรือว่าคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะ ทำความรู้จัก ไม่ได้พร้อมที่จะ เข้าหาใคร มีคนเข้าหาคุณก็ไม่พร้อมที่จะรับ มันไม่ใช่ energy ที่ไม่ดีนะคะ ดอดดี้มองว่ามันดีมากเลย ท่านควรอยากจะบอกว่างั้นโอเค ถ้าเธอ ไม่ได้อยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหรือสังคม นี่แหละคือหนทางแห่งความเป็นอิสระ ไพ่ The Fool มา นั่นหมายความว่า มันคือหนทาง เรียนรู้นะคะ ท่านคงอยากจะสื่อสารบางอย่างนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารบางอย่างมาว่า เนี่ยแหละช่วงเวลาที่มีความสุขอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ร้องขอจากใคร ความอิสระมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ทั้ง ทางใจ ทั้งทางกาย เห็นไหมคะ ไพ่ The Fool มา มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ สิ่งที่ดีหรือการแบบ ทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน มันเป็น energy ที่แบบ ใหม่อะค่ะ ไพ่ The Fool เลขศูนย์นะคะ เห็นไหมเลขศูนย์คือการเริ่มต้นนะคะ ขอให้ enjoy กับมันนะคะ โอเค ทีนี้มาเปิดต่อมาดูกันนะว่า ท่านอยากจะแนะนำหมายถึงว่าไพ่อะจะอยากจะแนะนำอะไร บ้างนะคะ อุ้ยคุณมีแต่ไพ่ที่แบบว่าเป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะค่ะ ไพ่ Justice ขึ้นมา Justice คือความถูกต้องความยุติธรรมความเหมาะสม นะคะ คือนอกจากคือมันเป็น energy ที่แบบออกโทนสีขาวอะนึกออกไหมไม่ได้แบบมีความดำดิ่งหรือไม่ได้มีความดาร์กเลยอะตั้งแต่เปิดมา อืม แม้กระทั่งไพ่สี่ถ้วยที่ขึ้นมาดดี้ก็รู้สึกว่าสี่ถ้วยใบนี้ปกติดดี้จะอ่านในเชิงที่แบบว่า เทาๆนะ อืม จะมีทั้งดีไม่ดีเนาะ แต่ด้วยความที่สี่ถ้วยนี้มาเนี่ยบวกกับหลายๆใบที่ขึ้นมา มันทำให้ดดี้รู้สึกว่า เฮ้ย การอยู่คนเดียวอะหรือว่าการที่เราไม่รับใครเข้ามาเลยอะเหมือนคุณอยู่อยู่ได้แล้วอะอยู่ได้จริงๆอะเออ ไม่ไม่ได้อยากจะเอาใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตแล้วอะนะคะ คุณรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันถูกต้องแล้ว มันควรจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ และทีนี้ยังไงอะแปดถ้วยนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะ เดินออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะ เอ่อ พลังงานที่ที่เป็นตัวตนของคุณในวันนี้อาจจะมาจากเรื่องนี้ก็ได้นะคะ มาจากไพ่แปดถ้วย แล้วก็เดอะมูนใบนี้ ความไม่ชัดเจนหรืออะไรที่ที่ผ่านมาคุณเป็นความแบบ หม่นหมองใจ ความขุ่นมัว ความไม่สดใสอะลึกๆข้างในคุณอะมีความสงสัยอยู่นะคะ ใครบางคนอาจจะเดินออกไปจากชีวิตของคุณแบบ ที่เขาไม่ได้เคลียร์ใจอะไร มันมีความ หรือต่อให้เคลียร์ คุณเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเคลียร์ นึกออกไหมคะ เออ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้ คุณเป็น ราชินีถือเหรียญนะคะ เหตุการณ์นั้นน่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณใช้เวลากับมันมานานแค่ไหน จนคุณมีวันนี้ได้อะจนคุณมีวันที่แบบฉันเป็นราชินีเหรียญน่ะเป็นคนที่ดูสิ อุดมสมบูรณ์มาก คุณดูสภาพแวดล้อมของไพ่ราชินีเหรียญใบนี้นะ นอกจากเขาจะมีเหรียญแล้วอะเหรียญคือเงิน คือทรัพย์สมบัติคือ ของมีค่า เงินจะเอาไปทำอะไรก็ได้นึกออกไหมคะ นอกจากผู้หญิงคนนี้เขาจะมีเงินแล้วอะ ดูสิ่งแวดล้อมสิ แบบดอกไม้เอ่ยผลไม้น้ำคือมันสมบูรณ์ไปหมดอะ เนี่ยมันทำให้ให้คุณเป็นอย่างเงี้ยในตอนเนี้ยคุณมีความอุดมสมบูรณ์แล้วอะนะคะ อืม เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าใบเนี้ย ออกมาทำไมเอ่ย เก้าไม้เท้าใบนี้ออกมาทำไม Doddy มีความรู้สึกว่า ไพ่ใบเนี้ยออกมาเพื่อที่จะบอกคุณว่า เฮ้ย ต่อให้คนอื่นอะเขาจะมีชีวิตแบบไหน ชีวิตแบบมนุษย์โลกอะแบบทางโลกอะ คุณเจ็บมาเยอะแล้วไง ใครจะมีก็มีไป ใครจะมีแฟนก็มีไป ใครจะแต่งงานมีครอบครัวมี เอ่อ รวยสมบัติรวยร้อยล้านก็มีไป ฉันมีทางของฉัน คือเหมือนคุณ เจอทางของตัวเองอะ นึกออกมา เออ แล้วคุณก็ ดอดดี้มีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันออกมาบอกว่า ขอให้มั่นใจ ในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ อ่ะ เหรียญมาอีกแล้วนะ นอกจากจะให้มั่นใจแล้วนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเดิน นะคะ ของดีมีอยู่ในมือ ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อย่าให้หลุดมือไป วางแผน บางทีอะไรที่ ที่มันช้าเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ดีเสมอไป อดทนรอหน่อยนะคะ ดีกว่าเรารีบไป รีบมา รีบอยากได้ รีบอยากทำ แล้วมันไม่ดี เห็นไหม ไพ่ของการรอมาอีกแล้วนะคะ เจ็ดเหรียญอะ คุณไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยนะ รวยแน่เลยอะ คนที่มาเห็นคลิปนี้นะ แล้วนี่มีความรู้สึกว่าวันนี้ พลังงานของคุณอะ เออ มันเหมือนคนอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอะ ถ้าจะต้องคบ คบ เอ่อ คบเพื่อน คบสังคม หรือ หรือเจอใครที่แบบว่ามันไม่ดีอะ สังคมที่มัน toxic อะ คุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าอะไรที่มันรีบแล้วมัน มันฉาบฉวยอะ ฉันไม่เอาก็ได้ ฉันรอได้ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน แล้วคุณดูสิ เจ็ดเหรียญน่ะ มันเป็นการรอที่ดูสีหน้าเขาสิคะ เขาไม่ได้ทุกข์เลยอะ คุณรู้ รู้คุณค่าของการรอ การรอมันคุ้มค่า ต่อให้จะได้ ได้กินได้ใช้เพียงเล็กเพียงน้อยอะ แต่รู้ว่าอนาคตคุณไม่ลำบากอะ นึกออกปะ เออ นะคะ เนี่ย นะ บางท่านอาจจะมีการหมุนเงินนะ เออ จะเอาไปใช้อะไรดี เอาไปทำอะไรดี ไม่รู้ว่า ว่าคลิปนี้ทำออกมาแล้วรู้สึกเข้าข้างตัวเองไหม แต่ถ้าปกติไพ่สองเหรียญเนี่ย อ่า มันอาจจะแบบว่า เอ้ย หมุนเงินแบบไม่ค่อยนิ่งเนาะ แต่ในความรู้สึกของเราดีบอกว่าไพ่เหรียญที่ดีมันมาหมดแล้วไง คุณจะมีเงินน่ะ เงินเข้าเงินออกบัญชีคุณแบบเพลินเลยอะ คุณคะ การมีเงินอยู่ในมือต่อให้มันจะเป็นเงินหมุนน่ะ เข้ามาแล้วออกไปอะ มันก็ดีกว่ามันไม่มีเข้ามานะ นึกออกไหม โอเค ราชินีถือดาบมานะคะ มาทำไมคะ มาบอกว่า อะไรที่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะ หรือว่าใครที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคบแล้วมันไม่โอเคเลย หรือเหตุการณ์ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ วันนี้นะ คุณจะแบบ ไม่แคร์ no สน no care ไม่คบ แบบบล็อกได้บล็อก เลิกได้เลิกอ่ะ คุณเป็นอย่างนี้เลยอ่ะนะ มีความเด็ดขาดมากอ่ะนะคะ อุ๊ยอ่านยิ่งมันอ่ะ มีความรู้สึกว่า energy ดีมากเลย สิบถ้วย คุณ นอกจากเงินมาแล้วอ่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ไพ่สิบถ้วยคือ โอ้ยมัน มันรู้สึกอิ่มอ่ะ ไม่รู้ดิ คำว่าอิ่มที่แบบที่มาของไพ่เหล่านี้มันมาจากอะไร มันมาจากสี่ถ้วยด้วย คือแบบมันเป็นอะไรที่ทำไมดอดดี้รู้สึกว่า ว่ามันแบบน่าสนใจอ่ะ คือถ้าไพ่สี่ถ้วยใบเนี้ยใบเดียว ดอดดี้จะอ่านแบบในเรื่องอื่นนะ จะรู้สึกว่า โอ๊ย ช่วงนี้มันน่าเบื่อเนาะ มันนอยเนาะ ไม่เลย แต่ไพ่สี่ถ้วยที่มันมาขนาบข้างด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันหมายถึงว่าสี่ถ้วยที่ฉันพอใจกับการอยู่คนเดียว กับ การได้ใช้ชีวิตคนเดียว แต่คุณไม่ได้เหงาเว้ย เออ การที่คุณอยู่ได้ด้วย ด้วยตัวของคุณเองอ่ะ มันทำให้คุณมีวันเนี้ย มันทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง มีเงิน รู้จักรอ ใจเย็น แล้ว เป็นสิบถ้วยอ่ะ คุณดูสิคะ ทำไมมันดีจัง นะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายแล้วกัน โอ้โห ปังจึ้งไม่ไหวคุณค่ะ นานๆ นานๆทีทำอ่ะ แล้วพลังงานมันออกมาดีขนาดเนี้ย นะ King of Wands ไพ่การงาน เงิน เงินมา งานมา ความเด็ดขาด อำนาจวาสนาบารมี ความชัดเจนมา ตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะแบบ โอ๊ย มันเพอร์เฟกต์อะ แต่สังเกตว่าไพ่ถ้วยนะ จะบอกว่าไพ่ถ้วยไม่ดีไม่ได้ เพราะว่าถ้วย ถ้วยที่ออกมาคือเป็นสิบถ้วยแล้วอะ นึกออกไหม เออ ต่อให้ความสัมพันธ์ ของคุณน่ะ มันไม่ได้สวีท ความรักของคุณน่ะ คุณจะเจอความรักที่อบอุ่นค่ะ ได้รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณจะเจออะ มันจะนำพาทั้งเงินและงาน มันจะขับเคลื่อน มันจะสนับสนุน ให้คุณทำงานได้อย่างดี เออ ไม่เครียด ไม่มีอะไรต้องเครียด เพราะว่าเรื่องเครียดอ่ะ มันไปแล้ว นี่ไง คุณเจอแล้วอ่ะ ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ แปด แปดถ้วยกับ The Moon อ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ย มันมาจาก Justice Justice เนี่ย มันหมายถึง อ่า บางทีมันหมายถึงผลของกรรม ของการกระทำ ความเหมาะสม ความถูกต้องสิ่งที่เราต้องเจอ เหมือนกันนะ นะคะ ทีเนี้ยพอเราเจอไปแล้ว เราผ่านมันไปแล้วอะ โอ้โห มันเหลือแต่สิ่งดีๆแล้วคุณ นะคะ น้อมรับคำทำนาย นะคะ ดอดดี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube ก็ขออภัย แต่ว่า ทำแล้วมัน energy ดีขนาดเนี้ยนะคะ ก็อยากให้รับไว้ เอ่อ ไม่มีอะไรจะพูดต่อ เพราะรู้สึกว่า รู้สึกดีกับพลังงานวันนี้มากๆนะคะ